ครับ ส่งงานอีกรอบนะครับ ตัวนี้เป็น Slimmate Slimmate ตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งกลับมานะครับ ตรวจเช็คเพิ่มเติม เห็นว่าแจ้งในคลิปนะครับ เสียบปลั๊กแล้ว ไฟตัดระเบิดตูมเลยนะครับ แล้วก็ไฟที่เบรกเกอร์คัทเอาท์ดับตัดทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คลูกค้าแจ้งว่าไขควงแตะที่ที่ที่ซิงค์นะครับ มีไฟไฟรั่วนะครับ หลังจากที่เราตรวจเช็คส่งกลับมาตรวจเช็คแล้วนะครับ คือเบื้องต้นคุณลูกค้าน่าจะต่อถูก ต่อถูกวิธีนะครับ แต่มีปัญหาตรงที่ว่าอีตัวมอเตอร์ลูกค้ามันเสีย เออพอมันเสียปุ๊บมันก็เลยทำให้กดสตาร์ทแล้วมอเตอร์มันเสียมันช็อตอยู่ มันก็เลยทำให้ระเบิดนะครับจึงทำให้แผงวงจรมีปัญหาเพิ่มเติมนะครับ ส่งกลับมาแก้ไขอีกรอบนะครับ ตัวนี้ช่างก็เลยแจ้งไปว่ามอเตอร์คุณลูกค้ามีปัญหานะครับ เบื้องต้นคุณลูกค้ามันมีวิธีเช็คมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ลู่วิ่ง เบื้องต้นนะก็อาจจะดูรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่ามอเตอร์ลู่วิ่งเนี่ยต่อให้มันหมุนได้ก็จริง แต่ถ้าหากว่าจะให้ตรวจเช็คดีๆอ่ะมันต้องดูภายใน แต่ช่างอ่ะจะมีหลากหลายวิธีในการตรวจเช็ค เดี๋ยวช่างจะทำคลิปตรวจเช็คให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันตรวจเช็คยังไงได้บ้าง หรือไม่ก็ถ้าคุณลูกค้ามีหม้อแปลง ดี ซี ดี ซี แบบเนี้ยนะครับ เป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ๆอ่าหม้อแปลงเนี่ยก็คือประมาณสัก สามสิบ โวลต์ก็ใช้ได้ แต่มันก็ได้แค่เบื้องต้นนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามอเตอร์มันจะการันตีว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นหม้อแปลงตัวใหญ่ๆที่เป็นกระแสไฟ ดี ซี หรือว่าเป็นถ่านก็ได้นะครับ ถ่าน ดี ซี หรือว่าแบตเตอรี่รถยนต์ต่อสายขั้วบวกขั้วลบเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ ขั้วบวกนี่จะเป็นขั้วสีแดง ขั้วลบจะเป็นขั้วสีดำนะครับ อันนี้หลังจากช่างหาญแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ อันนี้คือขอปิดอีกรอบนะครับ ปิดไฟอีกรอบ แล้วก็ test อาการ อี ศูนย์ สอง ของลูกค้านะครับ ตัวที่ถามมานี่ครับ สาย safety ต้องใช้แม่เหล็กในการวางนะครับ ถึงจะใช้งานได้ปกตินะฮะ มาลอง test กัน ปุ่มสตาร์ทปุ่มนี้นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนเลยนะครับ ไม่ต้องนับ สาม สอง หนึ่ง ตัวนี้คือซ่อมแล้วนะครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เร่งความเร็วเลยแล้วกันเนาะ น่าจะตัวนี้น่าจะเป็นเลขสิบ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าเช็คมอเตอร์เช็คระบบให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าไปเสียบอ่ะ มันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ อันนี้ระดับสิบนะครับ ระดับสิบ ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แล้วเวลา test ต้องระวัง ข้อควรระวังมันค่อนมีค่อนข้างมีหลากหลาย ถ้าหากว่า ไม่มั่นใจเนี่ย แนะนำให้เรียกใช้บริการกับช่างผู้ชำนาญงานจะดีกว่านะครับ เพราะว่า อันตรายอยู่นะครับ เราเล่นกับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย ชุดเนี่ย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ช่างก็จะมีวิธีว่าถ้าหากว่า มันช็อตกันเนี่ย เราก็จะมีวิธีในการตรวจเช็ค สมมติว่าอีตัวเนี้ย อ่า มันช็อตกันนะครับ ถ้ามันช็อตกันอย่างเงี้ย ปุ๊บ เห็นไหมฮะ อ่า เราก็จะเช็คแบบนี้เลย ก็คือเช็คกันมันก็จะไม่เบิดระเบิดตูมไง เออ ช่างก็จะใช้วิธีนี้แทนนะครับ อันนี้ถอดปลั๊กแล้วเครื่องดับ ที่ระบบสัญญาณกลับมาปกติแล้วนะครับ อ่ะ ทดสอบสตาร์ทอีกรอบนะครับ โอเคครับฝนตกมาแล้ว เสียงค่อนข้างที่จะดัง ขออนุญาตส่งงานนะครับ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมถ้าลูกค้าสงสัยในส่วนงานส่วนใดก็ เดี๋ยวช่างขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมทาง inbox เลยละกัน โอเคครับ ขออนุญาตจบคลิปครับ ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรา ขอบคุณครับ